可以了，的不多二十八。<noise> Or, I me him. Let's go find them all. Understand introducing your champion.

There's, There's a new kill leader, just another insect, if you ask me. Another gas trap. Round one, beginning ring countdown. Havoc here. We find ourselves inside the next ring. How serendipitous. Jeff's yeah, darling, got an even shield here. Level two. No okay. fun. Level two. ยองไม่ม oh. ียายาการไม่เยอกคอมาสบายเลไปฟาร์ม The city, the city. Light ammo here. Yeah, yeah. Light ammo here. Right, and home are here. There's a new kill leader, just another insect, if you ask me. Oh.

เช sure. e, uh, so anyway> MA nah 네ื่อไว้ไหมใส่เชื่อึ้นไปบคนจำต้องมาแถวเราเน่ไงอ้องไงคือต้องมาแล้วมีกระสุนเพื่อให้เล่นได้ด้วยทีนี่มีคนฟาร์มฟาร์มที่ที่เราฟาร์มอ่ะพี่พี่ เขาหลับแล้วไปเราเราเราสิยอมรับเงอน ห่ากเยอะเลยอะเรียกว่าห่างกางทิศตามน่ครับนะอะไรบางหนยด้อตเลยีั่นนั่นน่นนั่น่างทิศเลยความแก๊ดับขึ้นมันจะมันมันขึ้นไม่ได้มันห่าอแล้วนแกก่อแล้วเราเราก็จะรู้จะโ์ด้วยแล้วมันโมเมนต์ย มีเลอดโคดีกว no ่าเดี๋ยวตาหน้าเป็นดีกว่าน่นไงไอตัวนั้นอะตัวนั้นอะเออตัวนั้นอ่ะตัวอะไรวะเออเนี่ยกินเสียแล้ว ai quá nó không biết mà เฮ้ยโวนเป้ามากเป้ามาข้างล่างก็มีอีกตัวนึ่งเจ้าเป้ามันเฮ้ยมันบินมาเอาละไปล่างกันล่ะตรงล่างอ่ะขนาดนี้ขนางนี้ดิอายิงห่างกันนะข้างหน้าข้าข้างหน้าข้าเอายิง

คือที่ดับเบิ้ลฮัลโหลรา้น้องไหมทหารมี่วกฝนไม่มีเหรอวะเนี่ยรถบัสงั้นนะแบ็คแบ็ ลบใ่งใลบตันึงนะไม่มีเองมีสกิลวะสกิลโยนแล้วขึ้นมาหน่อยครบตัวเ็แล้วเสร็จแล้วตายหมดมีลูกกรน ใช้กูด <inan imate noise> okay. yeah. ูแลอ่าข้างในวะแต่ผมยังไม่ได้ไปเก็บของมาเลยอ่ะพี่อันนี้พี่เก็บให้อ่ะพี่เก็บให้เดก็บวะยาเกาะน้ำมันเต้พร้อมของพร้อมเล่นเก็บเออเดี๋ยวเอ่อยุ่งเก็บอะไรเอ่าเอาไหมฮะรับ เราต้องเข้าวงเข้าวงก่อนคนละแนนที่สุดท้ายเรา,ามยกันเรา,าเอะวง้ามีวงไม่มีวงเ้นะแต่ว่ามันมันจะดักเราหรือเปล่าไอ้นันแหละสิงคโปร์เนี่คนมหายไว

Okay, on. On, I'm right? bring in close proximity. One more minute. Fancy a wee stroll this way. <laughs> อยู่อยู่ตรงนั้นเลยนะเดี๋ยวพี่วางวางถังดักอะวางถังดักอะไรดักแถวเนี้ยรอๆๆๆๆทางรลยดูซ้ายดับขวาพี่ดับคนเลยดับคนเลยทางมาดับขวาดูซ้ายนะพี่เบียพี่เบียเออพี่เบียดูดูตรงกลางถูกไม่ อยู่มันวิ่งอยู่เอาวเนี่ยจะรักษาอะไรอยู่เว้ยเออใช่เราก็หาเหมือนกันเดี๋ยวรารอให้วงบีแล้วเราจะได้รู้นะไทีนี้นี่กบมันมีเก็บไฮดรอลดูมันเฮ้ยเจอแล้ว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 อยู่ข้างหน้าข้างหน้าเลยตรงเนี้ยตรงนี้มันจะมีตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะมีทางที่เป็นทางบงบีไม่น่ามีนะเนี่ยเกรด้าเรา เราไปไม่ได้เราแปามันไม่ได้มันอยู่มันอยู่ข้างบนบอกวงน่าจะไปไหนีกแค่ตัวเดียวนะเห็น,เห,นเห็นประทาวไม่เห็นอะไรเอเห็นตัวอื่นไม่ใช่ประทาวเป็นคนผู้หญิงเห็นประทาวชุดแดงเฮ้ย แอมีผ่านไปเดิมก็มีการเก็บไอศกรีมโดยใช้สลีดเบียดดูแหวนไม่ยังสนัยนะหมอแตกเลยไม่ยังอยู่ไม่ยังไม่ยังอยู่ที่เดิมมันอยู่เหมืเดิมมันยังไม่รู้ว่าเราอยู่ข้างหลังก็อยู่ในวงวะจะเคลื่อนก็ต้องเก็บไว้เห็บไว้มันกำลังฟังเก่งอยู่ตอนนี้ผมไม่เลงแล้วนะผมเล่นจุดแล้วนะมันอยู่ไหนต้องแข่งยัง ถ้าถ้าถ้ายิงได้แต่ว่าค้าคิดว่ายิงไ่ได้าไม่ได้ถือถ้ามีอะไรก็มีสิทธิ์ให้ถืองต้องหาพื้นที่โล่งๆตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้มันจะไม่ได้ พยายามพยายามแบบว่าลงแคมเปแบบงแกรทางแก๊สพี่เบีอยู่จะลองกระโดดแนี้เราไม่รู้อยูข้างหลังมีเราพี่แค้นเป่าเอ้ยเอ้เมันฟาร์มฟาร์มอยู่ฟาร์มี่ัน่ะขึ้นมาปึ๊บแตกละตั้อมลการฟังเสียงอย่างเดียวเลยพ้อมการผมก็จะใส่นะ่ฟังขลเลยกัน เลยรวยเฮงๆคะแม่ค่าสวัสดีค่ะเดี๋ยวเดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะไปใช่โอเคแม่ค้าาวัสดีค่ะฮัลโหลฮัลโหลครับพี่มาแล้วเฮยังเก็บเสียงอยู่ฮัลโหลยินดีไหมยินได้ยินโนไม่ดีมีิดใหม่ เอ้ยมันพยายามยิงยิงทักยิงทักเว้ยเราไม่เห็นเราไว้เห็นมันอาจจะคิดเราเหลือ็นละตัวคนถ้าไม่มีผุ่มันหนึคือเหลือหนึ่งตัวอ่าคิดเราเหลือแค่ตัวเดียวเว้ยจะไปไหนอ่ะพี่วางกล่องพี่วางถังมันได้ยินนะพี่ไอ้พี่มันอยู่ตรงข้างหน้าพี่จริงเหรออยู่หน้าพี่เออเพ้อพี่เป็นไรถ้าพี่แตะมันเลยปล่อยยัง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 ไม่เห็นมันอยู่เรื่องมันต้องเข้ามาหาเราอยู่แล้วเนี่ย บินไหมบินเปนเปนบินบินข้างหน้าไปเอาตัวเดียวเปล่าเนี่ยมองแบบอ่ะอยู่นี้กดบินอ่ะกดบินลิมดีนะกดบินลิมที้ไปเอามันตัวเดียวปพบกันหมดเลยสามคนใช่เขาเมื่อกี้บิวบินนะตรงไหนได้ได้เฮ้ยมันเห็นเราละมันจะมาหาเราหลังไม่ทางเข้าเข้าเข้า เอาเคเบิรรออาเคเบิร์เคิร์ลงป่างลงล่างงล่างลงางล่างลงล่งปงปพี่ีไปอ่ะลงล่างพี่ี่ี่ีีีีไปพี่ไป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 ี่ไปพี่ไปพ่มาแล้วพี่มาแล้วไว้ดับประตูดับประตูดับประตูที่อกมาทาแก๊แกปดับยู่หน้าข้าอยู่หน้าข้าก็วางางแก๊สแบบนี้ได้ไหมเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องข้างหลังเปยผมด้วย เข้าหลังเออมันจะเข้าหลังมันจะเข้าหลังพี่พี่ตัวเ้ยงมีเายอีกทีไงเยอะสามสองหนึ่งเทียมน้กบเ่น้กีย้กบเกหน้าฆ่าอยู่หน้าค่าหน้าฆ่า

พี่ก็ไปช่วยแบงค์ครับผมนักเดียวนัเดียวนั่เดียวนัเดียวนั่เี่ยวช่วยพี่เออ เอามาตัวนู้นผมมันกดหมดแม่เลยเข้าอันเรีเบ้นเข้าโดนทุกเม็ดเลยเออสติผมว่าปลาพื้นเราปาอัสตาไปชนะแล้วคือเระมันโดนระเบิดดีเออใครอันติอันติเบ้นเหรอใช่อันติพอดีเลยพี่โยนแก๊สเข้าพอดีเลยแก๊สไอ้เออเออเดี๋ยวมันไอเนี้ยมันจะเป็นคอมน้ากลมากมันโดนมันโดนทุกอย่างเลยแบบเจ็บมากอ่ะเออเราโดนปื้ืืืเราโดนดุแล้วผมปาอัสตาไปโดนกบมันเสียรู้รู้สึกต้องเล่นไอ้นี่แล้วอ่ะ เป็นสายแคมป์เราต้องผมต้องเล่นแคปโตอะ <c oughs> เออเล่นโดนเนี่ยแคปโตโอ้โหตัวใหญ่ใหญ่มันเดินอู้เอิญแค่รู้ว่าแคปแคปโตอะไรพี่เบียร์แคปโตะ <c oughs> แคปโตะ <c oughs> อะไรรู้